ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
แล้วเหลืออะไรให้หนิงพูดบ้างล่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
รีบไปดูกันดีกว่าค่ะ อุ้ยเพชร
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมจะบอกว่า
ค่ะ
<laughs> ถ้าพูดถึงหยวนปุ๊บคุณจะคิดถึงความสามารถในการแสดงหรือว่าซิกแพคแน่นๆแต่ผมอยากให้ทุกคนน่ะได้มองข้ามจุดนั้นเพราะว่านั่งคุยเนี่ยห่างกันประมาณห้าฟุตเนี่ยจะบอกว่าหยวนหนึ่งอย่างที่คุณมีเสน่ห์มากเลยนะ
ทำไมฮะ
ฟันคุณสวย
ใช่
ดูแลยังไงอ่ะ
หยวนเป็นคนซีเรียสเรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากมากๆครับเพราะว่าไปหาหมอตลอดแล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม
need ว่าจะต้องฟันดีฟันขาวอะไรเงี้ย
อืม
ของที่หยวนใช้เองเนี่ยนะครับยาสีฟันเองช่วงก่อนหน้านี้หยวนเองเนี่ยถึงขนาดต้องสั่งจากต่างประเทศเท่านั้น only เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
แล้วหยวนเองก็เป็นคนที่แบบว่าจากใจเลยคือหยวนไม่ชอบยาสีฟันสมุนไพรอะไรอย่างนี้เลยอะ
อืมอืม
แล้วก็มีแบบพี่ๆในวงการที่เราไปเจอตามรายการเงี้ยเขาก็แปรงฟันแล้วเขาแบบสะอาดมากสะอาดมากเราก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
แล้วเขาก็ให้มา แล้วก็หยวนก็ไปเจอเจ้าของอีกเจ้าของ Wonder smile เนี่ยฮะยาสีฟัน
อืม
ค่ะ
Wonder smile แล้วหยวนก็เขาก็แนะนำมาให้ใช้ตอนแรกได้มาหยวนก็ยังไม่ได้ใช้นะครับสักพักหนึ่งเราก็เฮ้ยเราลองดีกว่า ก็ลองแปรงดู แล้วมันก็ทำให้ชีวิตหยวนแบบ เปลี่ยนไปเลยครับ
ยังไงมันมันต่างกับยาสีฟันของคนอื่นทั่วประเทศยังไง
พี่เข้าใจคำว่าฟันเอียดนะพี่
คืออะไรวะ
ผมไม่เคย feeling แบบฟันเอียดอะฟันเอียด
เดี๋ยวก่อนนะถ้ารถเบรกเอียดรู้จัก
ใช่
แล้วฟันเอียดคืออะไร
ฟันเอียดคือว่าไม่ว่าเราจะใช้
ฟันสะอาดมากเงี้ย
เออมันสะอาดมันเอียดเลยอะพี่คือแบบว่าไม่ว่าเราใช้ชีวิตยังไงจะกินอาหารยังไงหยวนเป็นนักกีฬาชอบชงเวอะไรเงี้ย ดื่มนมดื่มอะไรพวกเนี้ยแล้วมันจะแบบเคลือบฟันเราอะแต่อันเนี้ยคือทานอาหารทานนมอะไรเงี้ยมันก็ยังเอียดอยู่คือมันแบบหืมสะอาดอะแล้วหยวนเป็นคนออกกำลังกายหรือเวลาพูดการแสดงเนี่ยมันมันมันสำคัญมากครับถ้ามันแบบกลิ่นไม่ดีเพราะหยวนเคยเจอแล้วหยวนก็รู้สึกแบบหืม
อืม อืมอืม ทำไมเคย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 เจอนักแสดงที่ปากเหม็น
ตายมากี่วันแล้วครับอย่างนี้เลย โอ้ยพี่อย่าพูดอย่างนั้นสิครับหมายถึงว่าคนที่ร่วมงานกับเราแหละแต่ว่าก็แบบมันก็แบบคือหยวนจะซีเรียสมากเพราะหยวนเป็นคนจริงจังมากเรื่องความสะอาดเคยไป
อ่า อืม
หาหมอฟันแล้วก็ คุณหมอบอกเตือนเรื่องการแปรงฟันว่าอย่าให้มันรุนแรงเกินไปเลยครับเพราะหยวนแล้วอาการเสียวฟันหยวนด้วยครับเพราะว่าหยวนแปรงฟันจนสะพานฟันมันสึกไปเลยฮะ
อ่า
คอฟันสึกใช่ไหม
โอ้โห
แล้วคือแบบแล้วก็อ่ะได้มาเราก็มาใช้ใช้แล้วปรากฏว่าเฮ้ยเราแบบ
อืม
Amazing มันดีมากมันดีสุดๆไปเลย
เอางั้นเริ่มแต่ตอนแรกก่อนบีบมาขนาดไหนทำให้ดูหน่อยสิ
โหพี่
ให้ทางบ้านดู
อันนี้ยังอันนี้เนี่ยคืออันนี้คือตะกี้บีบแรงไปหน่อย
อันนี้คือเดี๋ยวก่อนนะเราบีบแค่นี้เองเหรอ
เล็กกว่านี้อีกพี่
เพราะในโฆษในโฆษณายาสีฟันทั่วไปเขาจะต้องจากท้ายมาหัวของแปรงสีฟันแต่นี่คุณบีบเท่ากับถั่วเขียว
ค่ะ
คือเล็กกว่านี้อีกพี่จริงๆไม่ต้องขนาดนี้เลยเล็กกว่านี้อีก
เหรอ
ต้องเล็กกว่านี้อีกเพราะว่า หลายๆคนไม่เชื่อนะครับผมซื้อมานะครับผมซื้อมานะตอนหลังนี่คือซื้อมาใช้แล้วนะ หลอดนึงอะใช้ได้ห้าร้อยครั้งนะพี่
จริง อันนี้
ถ้าพี่แปรงฟันวันละแค่สองครั้งพี่เช่าพี่ใช้ได้สองร้อยห้าสิบครั้งอะ
บ้าปี เดี๋ยวนะ ห้าร้อยครั้ง ก็คือเกือบปีเหรอ
นานแบบ
นานมากอะสำหรับสำหรับยาสีฟันหลอดหนึ่งนะเอ้า
นานยันลูกบวชนะพี่เอาจริง
ค่ะ
แล้วข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างเขาผสมอะไรไว้บ้าง
สมุนไพรสิบสามชนิด
อืม
และผมต้องบอกเลยว่าคนไม่ชอบสมุนไพรอย่างผมเปิดใจเลยอะเพราะว่ามีสมุนไพรตั้งสิบสามชนิดที่สำคัญเลยคือมีวิตามิน บี อีกมีวิตามินต่างๆอีกสามชนิดด้วย
อืม
คือมันช่วยให้เราแบบฟันแบบ มันสะอาดมันสดชื่นคือแปรงแล้วผมไปหาหมอหมอฟันนะครับคุณหมอไล่ผมกลับอะ
อืม
ว่าแบบเฮ้ยหยวน เออคุณหยวนไม่ต้องมามาขัดฟันมาต้องมาอันนี้แล้วเพราะว่าฟันคุณมันไม่มีคราบพลัคไม่มีอะไรพวกนี้เลยไม่มีหินปูนไม่มีอะไรแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะแบบมีความขาวของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับนี่เดี๋ยวห
ฟันดีอยู่แล้ว อืม
เขามีแถบวัดระดับด้วยนะ
ยวนให้ดู
อ๋อเหรอ
ใช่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 
สีฟันน่ะ
อันนี้มันมาเพราะไปสีฟันเลยเหรอ
เพราะ
ค่ะ
มาพร้อมเลยคือจริงๆมาเป็นเซตครับคือหยวนซื้อมาหยวนก็จะได้ตัวแถบวัดสีฟันตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีแปรงมาด้วย
อ่า อ๋อมีแปรงสีฟันให้ด้วย
แปรงสีฟัน
ให้ด้วยเพราะว่ามันคือผมต้องบอกก่อนว่าการที่เราใช้แปรงปกติทั่วไปอ่ะก็ได้แต่ประสิทธิภาพอาจจะยังแบบไม่ร้อยอ่ะแต่ถ้าแบบอยากได้แบบ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
double ยกกำลังสองไปเลยอ่ะต้องใช้แปรงของเขาด้วยเพราะ
ถ้าพี่จำไม่ผิด Wonder Smile เนี่ยเขาคือ two in one ใช่ไหม
พี่เอง
พี่ว่าจุดจุดเด่นของเขาใช้เขาให้เขาให้มาใช้เหมือนกันก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นทั้งยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากไปในตัว
ก็ใช้ คือคือผมเองผมบอกเลยนะคนนึงนะอย่างผมเองมีประสบการณ์ตรงเลยน้ำยาบ้วนปาก ยิ่งบ้วนอ่ะ คราบพลักขึ้นง่ายมากเลย
อ๋อเหรอ
มีคราบขึ้นง่ายหมอบอกอย่าบ้วนแล้วนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆมันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมแบบผมใช้อันนี้ผม happy มากเพราะ two in one แล้วจบเลย
ค่ะแล้วพี่น้องชาวมุสลิมใช้ได้ด้วย
อืม
ใช่ครับเพราะว่ามีตราของฮาลาลด้วยครับก็คือมั่นใจเรื่องความสะอาดถูกหลักอนามัยคือ
อืม
อืม
พี่ๆน้องๆชาวมุสลิมใช้ได้เลย
และคือนอกนอกเหนือจากหยวนแล้วเนี่ยนะคนในวงการเอาจริงนะเขาชื่นชอบมากใครบ้างวะ
โหเยอะ อ่ะนี่แน่นอนพี่มดดำพี่
อืม
ค่ะ
หนูแหม่มพี่พุทธพี่จุ๋ย
อืม
พี่พีเคพี่
เออ
ก็ใช
ชมพู่
เออ้
ใช่แล้วแบบหยวน happy มากเลยแล้วแบบ
อืม
คือแถบวัดเนี่ยให้มานี่ไม่ได้ให้มาดูนะครับให้เราเทียบเลยว่าก่อนใช้เราฟันเป็นยังไงบ้างหลังใช้เป็นยังไงบ้างเลยฟันขาวขึ้น
อ่ะเอาอย่างนี้ถ้าคุณโปรโมทขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่าทางบ้านอยากรู้มากแล้วก็อยากได้มากมาคุยแซ่บโชว์ทั้งที
ครับ
ขอโปรโมชั่นที่คุณรู้สึกว่ามันดีที่สุดให้แฟนรายการเราหน่อย
โปรโมชั่นนี้นะครับคือผมเนี่ยไปคุยกับทางเจ้าของเลยชื่อคุณบีมเนี่ยนะครับ
อืม
คุณบีมเป็นคนใจบุญเหมือนกันแล้วพอรู้ว่าเรามาออกรายการคุยแซบโชว์ให้โปรที่พิเศษสุดยอดไปเลยพิเศษกว่านี้ไม่ได้แล้วก็คือว่าซื้อนะครับสั่งซื้อนะครับ ยาสีฟัน Wonder Smile สามหลอดแถมไปเลยอีกสามหลอดครับ
ฮะ
แล้วก็แถมอีกสามด้วยคือแปรงครับแปรงอันนี้เป็นแปรงแบบเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับเป็น Super Nano Clean ครับ
ค่ะ
ใช่คือแบบขนแปรงนุ่มเรียว soft and slim ฮะ
สามสามสามตอนนี้ทั้งหมดเก้าชิ้น
อุ๊ย
เก้าชิ้น
ขอราคาดีๆนะไม่งั้นผมไล่คุณเลยนะ
สามซื้อสามนะฮะแถมสามแล้วแถมแปรงอีกสามด้ามนะครับราคาทั้งหมด
อืม อืม
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาท
อุ๊ยคุ้มมากเลยอะ
สุดยอดมากราคาดีมาก เดี๋ยวก่อนนะถ้าคนหนึ่งเนี่ยมีหกหลอดด้วยกันเนี่ยก็ใช้ได้ปีสองเกือบสามปีเหรอ
โอ้โห พี่พีเคคือเราซื้อไปก็คืออันเนี้ยผมบอกเลยบ้านผมมีหลายคนมีมีคุณแม่ด้วยแบ่งให้คนอื่นบ้างเพราะว่าหลอดหนึ่งก็ใช้ยันลูกบวชแล้วนานมากคือ
อ๋อแบ่งคนอื่น พี่ลืมไปพี่ขี้งกพี่เก็บไว้คนเดียว
คุ้ม แล้วไปแจกผมเอาไปทำให้คนนู้นคนนี้เลยเพราะผมใช้แล้วผมแบบชอบมากฟันเอียดจริงๆครับคุณผู้ชมครับเอาเดี๋ยวย้ำให้อีกสักทีนะ
เออคุ้มมาก
ซื้อสามหลอดนะครับแถมไปอีก สามหลอดแล้วก็ยังแถมแปรงนะฮะอีกสามด้ามทั้งหมดนี้เพียง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นเลย
โทรไปที่ไหนจัดไป
โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก สี่ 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 โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก สี่ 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 ครับหรือว่าติดต่อที่ ไลน์ แอดนะครับ
อ่า
ดับเบิลยู แอล Smile
สมายหรือว่าสแกน
อ่า
คิว อาร์ Code
W L S M I L E B at ข้างหน้าหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอง่ายสุดหรือถ้าคุณรู้สึกว่ายังทำพวกนั้นไม่เป็นไม่ว่ากันสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศที่สำคัญคือจัดส่งฟรีด้วย
ใช่อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือคุยกันมาแล้วพิเศษสุดๆคุยแซบโชว์คุณบีมบอกเลยว่าถ้าหยวนมาตรงนี้วันนี้ไม่จำกัดสิทธิ์ครับไม่อั้น
อุ้ย ว้าวขอบคุณมากๆ
ให้แบบไม่อั้นเลย
คือจะเป็นหมื่นสายแสนสายล้านสายก็ได้
ไม่เป็นไร ให้ไม่อั้น
ไหนพี่ขอดู packaging Wonder Smile จริงสิอันนู้นอันนู้นไม่อันนู้นอันนู้นอันนู้น
อันนี้นี่นี่นี่
ใช้ดี
เนี่ยชมพู่พี่ก็บอกเลยว่ามันใช้ดีมากประมาณนี้ชมพู่นะ
เอ้ยอย่าอย่าไปแฮกของเขาสิแต่ใช้ดีจริงอันนี้ช่วยยืนยัน confirm
หมดแล้วที่บ้าน
เพราะว่าที่บ้านอ่ะใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเขียวจริงๆแล้วฟันสะอาดมากๆเลยแล้วสมุนไพรหลายคนจะกังวลว่าสมุนไพรสิบสองชนิดมันจะเหม็นกลิ่นสมุนไพรหรือเปล่าอันนี้กลิ่นละมุนมาก
มากเลย สิบสองชนิด
เอาจริงๆอยากให้คุณลองใช้คือชอบไม่ชอบไม่ว่านะซื้อไปแล้วไปลองใช้แล้วครั้งแรกที่คุณใช้คุณจะบอกว่าเออไอ้หยวนนี่พีเคยังพูดมันพูดจริงว่ะ
ดีมาก อืม
ใช่จริงๆ
มัน มันแบบวิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลย
ฟันเอียดจริงๆฟันเอียดมาก
เอาอย่างนี้ขอโปรยหนึ่งรอบ
ครับซื้อยาสีฟันนะครับ Wonder Smile นะครับสามหลอดแถมไปอีกสามหลอดแล้วก็แถมแปรงสีฟันไปอีกสามด้ามนะครับทั้งหมดเก้าชิ้นราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทหนึ่งหลอดบรรจุไปเลยฮะเต็มๆสมุนไพรสิบสองชนิดและวิตามินอีกสามชนิดแน่นๆไปเลยครับ
อ่ะอย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก สี่ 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 หรือว่า ไลน์ at W L S M I L E W Smile นั่นเองหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนั่นเองและที่สำคัญคือจัดส่งฟรีด้วยนะครับผม
นะคะรีบโทรนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก สี่ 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 หรือว่าทาง ไลน์ at ดับเบิลยู แอล Smile นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ง่ายที่สุดเลยบอกเลยนะวันนี้ราคาคุ้มมากๆแต่ได้เฉพาะในคุยแซ่บโชว์เท่านั้นนะคะโปรโมชั่นนี้
จริง ใช่เพราะว่าหลายคนยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยาสีฟัน
นะคะ
Wonder Smile เนี่ยนะครับหนึ่งหลอดนะฮะราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วอะ
ค่ะ
อันนี้คือซื้อไปซื้อสามแถมอีกสามแล้วยังได้โอ้
อ่ะเอาอย่างนี้รีบสั่งมาแล้วเขาหยวนบอกนะครับว่าไม่จำกัดสายนะครับผม
ขโมยขโมย
<laughs> พักกันสักครู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่จะพูดใจเย็น
ที่เขาบอกเอาอันนี้ไปเอานี้ไปเอานี้เอานี้ไปเอานี้ไป
พี่จะพูดใจเย็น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 
ที่เขาบอกว่าว่าหยวนฟิตหุ่นขนาดนี้เพราะว่าจะลงประกวดเพาะกายเวทีใหญ่หรือเปล่าสักครู่ที่คุยแซ่บโชว์ครับเอาไหมพี่หลอดหนึ่ง
เดี๋ยวผมซื้อแจกเดี๋ยวผมซื้อแจก คุณผู้ชมครับชมรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ